ชมครับ และแล้วการเดินทางของเจ็ดกะรัตก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเรา จะอยู่กับท่านผู้ชม เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น แต่ต้องบอกว่า เราได้รับการต้อนรับจากท่านผู้ชมเป็นอย่างดีมากเลยทีเดียวนะครับ
อืมต้องบอกว่าด้วยน้ำพักน้ำแรงของทุกฝ่ายนี่นะครับทำให้เจ็ดกะรัตของเรานั้นได้ส่องประกายทีละนิดทีละหน่อยนะครับจนได้น้ำจิตน้ำใจจากคุณผู้ชมนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างมากสำหรับการติดตามพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับ
ค่ะ ชมเคยได้ยินนะคะเป็นคำพูดของพี่ตะนารากรนะคะเขาเคยพูดเอาไว้ว่าเก้าอี้ที่ดีที่สุดเนี่ยมีอยู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะถ้าไม่มีใครลุกออกไปเนี่ย ก็จะไม่มีคนใหม่เข้ามา วันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามวาระนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ยังสามารถติดตามรายการใหม่นะคะก็เป็นรายการที่น่าสนใจนะคะได้อีกในคืนวันอังคารหน้าค่ะ
ก็หวังว่านะครับนี่คงจะเป็นการจากลาชั่วคราวนะครับหรือว่าเป็นการพักร้อนสักระยะหนึ่งนะครับและเชื่อว่านะครับเราทั้งหมดนั้นน่าจะมีโอกาสได้กลับมาเจอเจอผู้ชมกันใหม่ครับ
ที่ผ่านมานะครับเจ็ดกะรัตของเรา ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นเพชรที่ส่องสว่างที่สุดหรือวูบวาบที่สุด แต่ขอยืนยันครับว่า เราทั้งหมดตั้งใจเจียระไนมัน นะครับ เจียระไนมันเป็นอย่างดี แม้วันนี้ ทุก ทุกอย่างจะเหลือแค่เพียงความทรงจำ
ค่ะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะจดจำพวกเราไปในแบบนี้นะคะและบางทีค่ะเราอาจจะได้กลับมาพบกันใหม่นะคะ และคืนนี้ค่ะก็หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วนะคะ
พวกเราทั้งสามนะครับและรายการเจ็ดกะรัต คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีลาก่อนครับ
ถ้าจะเดินต่อไปก็ต้องเดินไปพร้อมๆกันค่ะ
ถ้าไปคงต้องไปพร้อมกันหรือว่าถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันต่อไป
บางทีเนี่ยการที่เราเจออะไร มาหนักๆมันก็ทำให้เราคิดเยอะ
ผมอยู่กับใครผมอยู่นานแล้วก็อยู่รักรักกันแบบมันทำงานเหมือนเป็นพี่เหมือนเป็นน้องกันแล้วอ่ะ
ก็ต้องมีกำลังใจดีๆที่จะต่อสู้กับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
มันเหมือน เหมือนไปแทงเขา ซึ่งซึ่งหน้าอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน วันเวลาได้พาเธอไป และไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไร ได้พบกันแค่วันนี้ มีเพียงความเงียบงันในใจ อยากให้เราสองคน ร่วมกันจดจำเวลานี้ไป แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้ เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา
ฉันจะบอกให้นะว่ามันหมดเวลาของเธอแล้ว
ผมไม่ฝากให้หวังอะไรแล้วก็อะไรที่มันจะเกิดมันก็จะเกิด
ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีทางแยกจากกันอยู่แล้ว
จะแอบกันไปเซตทีมตกลงตกลงว่าเราจะออกอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นถ้าทำอย่างนี้ถือว่าเป็นคนที่แย่มากเป็นคนที่เขลาปัญญา
ก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็ทำหน้าที่ที่ดีต่อไป
จะเอาแบบไหนยอมตายยอมทุกอย่างอยู่แล้ว ติดต่อไปมาได้เลย
ยังมีเต็มหัวใจ แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้ เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา ถ้าเธอยังมีใจและรักฉันดังเดิม เราคงได้เจอ กันใหม่ เพื่อเติมวันเวลาที่งดงามในใจ ทำให้ยาวนานกว่าวันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ไม่โกรธใครแต่พี่น้อยใจว่า ทำไมมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วถามพี่นิดเดียวทำไมต้องเป็นแบบนี้ แล้วนิดนึงทำไมไม่ถามคนกันเองเนี่ยถามกันเองสิ
โลกเราเนี่ยสอนให้สอนให้คนรู้จักสู้ รู้จักเข้มแข็งนะคะรู้จักล้มแล้วต้องยืนขึ้นใหม่ ทำทำให้เราคิดว่าเออในเมื่อมันมันสูญไปแล้วเราก็ต้องตั้งขึ้นมาใหม่ได้
เธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้ เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา ฉันสัญญา